สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็ มาเจอกันแบบว่า เย็นมากนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่ได้ตั้งใจวันนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปใดๆทั้งสิ้นเนาะแต่ว่าบังเอิญวันนี้ไปพอดีเพื่อนมารับไปทานข้าวข้างนอกบ้านที่ห้างใช่ไหมคะแล้วก็แยกย้ายกันเราก็โอเคไปเดินเล่นที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมทีนี้หลายๆคนคงทราบใช่ไหมคะว่าท็อปเนี่ยเขาจะมีพวกผลไม้แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยขายหรือไม่ก็ ผลไม้ที่แบบหายากขายอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เดินไปปุ๊บเดิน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 ไปอ้าวถึงกับต้องกระโจนเข้าใส่เลยนะเพราะว่าไปเจอผลไม้ชิ้นหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนน่ะโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแต่แบบอ้อมเองเป็นคนที่แบบว่าชอบกินมากอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะ นี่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  นี่ค่ะ รู้จักไหมเนี่ยนี่คืออะไร ใหญ่มากเห็นปะใหญ่กว่าเนี่ยใหญ่กว่าหน้าอ้อมอีกเห็นปะเนี่ยคือมะเฟืองอ่ะ คือแบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบดีใจมากคือเป็นคนชอบกินไงตอนเด็กๆเลยเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้ตามตลาดอะแทบจะไม่เจอแล้วใช่ไหมคะไม่เห็นลูกมะเฟืองเมื่อก่อนลูกมันก็อาจจะเล็กๆเนาะแต่เดี๋ยวนี้แบบลูกใหญ่อะเนี่ยดูดิเนี่ยนี่คือมือใช่ปะแล้วนี่คือมะเฟืองใหญ่จริงๆแล้วก็ขอบอกราคาเท่าไหร่รู้ไหม79 บาทต่อ1ลูกคือจริงๆฉันก็แค่แทบหงายหลังกับราคานะแต่ด้วยความที่มันอยากอะเห็นแล้วแบบน้ำลายไหลทันทีใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าตัดใจซื้อมา2ลูกนะคะแล้วก็เนี่ยถ้าคนไหนไม่คุ้นเนี่ยอย่างร้านอาหารบางร้านเขาก็จะมาประดับตกแต่งที่จานใช่ไหมคะรสชาติมันก็จะแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้แบบหวานน่ะนะคะรสอะ แล้วมีเรื่องมาเล่านะคือว่าตอนเรียนประมาณสัก ตอนนั้นเรียนอะไรนะที่เทคนิคกรุงเทพเรียนปวสใช่ไหมคะแล้วแบบเอาปริญญาตรีแล้วก็ไปภูกระดึงกับเพื่อนนี่เห็นหน้าอย่างนี้เคยขึ้นภูกระดึงมาแล้วนะจ๊ะขอบอกแล้วใครเคยไปภูกระดึงจะรู้ว่าภูกระดึงมันมีแบบหลายซัมหลายซัมมากอะใช่ปะ แล้วเราก็ซัมแรกคือซัมแฮกซัมแฮกคือมันแห้งจริงนะกว่าจะเดินถึงอะไรเงี้ยมันไกลมากคือไอ้มะเฟืองตัวนี้แหละแล้วก็อีกอันนึงรู้สึกจะเป็นมะขามป้อมมั้งช่วยชีวิตเราเนื่องจากว่าเดินเดินไปมันก็จะแบบกระหายน้ำใช่ไหมคะและไอ้ผลไม้พวกนี้แหละมันช่วยทำให้เราแบบว่า แบบกระหายได้อะเนาะก็ไปกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็สนุกดีเนาะนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้เอามาให้ดูกันนะเจอผลไม้ โบราณนะแล้วก็เป็นผลไม้ที่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักกันนะคะมะเฟืองโอเคไหมคะถ้าใครเจอก็ลองหาทานดูปัจจุบันหายากมากนะคะบ๊ายบาย